สบายดีนะทุกคนเนาะมื้อนี้บรรยากาศเช้าๆฝนตกเนาะทุกคนเนาะสิมานึ่งข้าวอันนี้กระบอง เป็นเวลาหกโมงปลายน้อยนึงเนาะทุกคนเนาะเป็นกระบองมันดังจนติดไวฝนตกเนาะทุกคนเนาะยิมยำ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 อยู่เช้านี้อ่ะน้อยหนึ่งแล้วก็เช้าอาจารย์เขาชูพื้นแต่บ่มีไฟอันนั้นตามหม้อหนึ่งเนาะทุกคนต้องล้างเขาก่อนนะทุกคน เพราะว่าอีฉันจะบอกไปยาให้มันหกเนาะเพราะว่าบางทีกินมันเปื้อนมันสกปรกเนาะไม่ได้บางทีว่าเราบางพอเปื้อนมันกินมันสะอาดเนาะทุกคนเรากินมันสะอาดนะ พริกที่นา เป็นที่สอง หามาเอาไปเผาไปไปไป เออ สิทอดไข่ดาว อะไรอะไรตัว มาอยากเข้ากันไหม ทอดไข่ทอดไข่
กินได้ไข่ กินได้ไข่ ได้ไข่
ต้มข้าวเปียกเขามื้อนี้กินข้าวเปียกเขาสดร้อนๆเนาะอากาศก็เย็นๆเลยเนาะเพราะว่าฝนตกเนาะทุกคนเนาะ ข้าวเปียกเขาเนาะ ข้างหม้ออยู่ให้หม้อผดเนาะทุกคน เพราะว่าเฮาหมูเฮามันบ่หลายอะนะเฮาสิบ่ได้คั่วเนาะปกติก็น้องบีคั่วให้มันนัวเนาะแต่ว่าเฮาบ่คั่วก็ได้เนาะ หมูเฮาเฮาก็สิเอือบไว้เนาะทุกคนเนาะมันสิเอือบมักไว้ย้อนหยังให้มันนัวนะเฮาเอาหมูลงเฮาทาหมูให้หมูมันเปื่อยหั้นนะทุกคนก่อนจะให้หมูมันเปื่อยให้หมูหมูมันเปื่อยแล้วก็ให้น้ำซุปมันออกให้น้ำซุปมันออกมันนัวๆให้หมูนัวนำเฮากินหมูเข้าไปเฮาก็สิได้รสชาติความนัวของหมูเนาะคันเฮาบ่เอือบมันก็สิบ่นัวมันก็สิออกคาวๆเนาะทุกคนเฮาต้องเอือบเนาะทุกคนเนาะแล้วก็อันนี้เฮาก็สิเป็นลูกชิ้นเนาะปั่นๆๆๆๆอันนี้เป็นชิ้นงัวเนาะ เฮาเตรียมไว้แล้ว ตอนนี้เราเอือบเป็นสูตรไผสูตรมันเนาะไผสิใส่ก็ไผสิเอือบก็เอือบไผบ่เอือบก็แล้วเนาะใส่หยังแหน่ใส่ขนอใส่ผงนัวเนาะทุกคนเนาะแล้วก็ใส่น้ำปลาเนาะเพราะบางคนก็บ่ใส่เนาะย้านแบบว่าเป็นสีอะนะนะอันนี้เนาะเราก็ใส่ พริกไทยเนาะอันนี้ลูกชิ้นทั้งสี่เนาะพริกไทยแล้วก็อัน ผักเทียมเนาะให้มันบ่คาวเนาะทุกคนเนาะให้ตัดให้มันแซ่บเนาะทุกคนเป็นรสชาติแซ่บๆเนาะทุกคนขอโทษขออภัยเด้อบ่ใส่จับกล้องให้ ก็เลยได้เฮ็ดมื้อเดียว ทุกคน คลิปนี้ก็สิต่อจากคลิปมื้อเช้านี้เนาะทุกคนเนาะมื้อเช้านี้กินข้าวนะก็มาต่อใส่เลยเนาะ ต่อใส่ยำแลงเลยเฮ็ดกินยำแลงต้มข้าวเปียกข้าวแซ่บๆมันฮ้อนเด้อทุกคนเด้อมาเบิ่งเลยเนาะอันนี้น้ำก็พดกันเลย น้ำเนาะน้ำเฮาก็พดๆๆๆเลย เราสิเอาซีอิ๊วลงปะต้มมันเปื่อยๆแล้วเราจังสิอันนั้นเนาะ เอาเนาะ เอาซี้นลงให้มันเปื่อยๆเนาะ ต้มให้มันเปื่อยๆก่อนแล้วเราจั่งสิเอาข้าวลงเนาะ ต้มก่อน ต้มโดนๆเลยทุกคนเนาะ มันจั่งแซ่บเด้อ เรียกข้าวต้มให้ก็ให้มันพุๆหั้นนะทุกคน อันนี้ก็สูตรไผสูตรมันเนาะ ก็แล้วแต่สิสะดวกในการต้มเด้อทุกคนเด้อ หม้อก็พดแล้วเนาะ เราสิเอาอันหมูลงเลยเนาะทุกคน นี่เนาะ เราก็เอาลงแล้วเนาะ เราสิใส่ผักเทียมแหน่เนาะ มันจั่งตัดคาวเด้อทุกคนเด้อ เราสิปะให้เพิ่นพดๆพดๆๆเนาะ แล้วเราปะให้มันพดก่อน เราจั่งสิมาปั้นลูกชิ้นลงก่อน เราสิมาปั้นลูกชิ้น เราสิบ่ฟ้าวปั้นตอนให้มันพดแรงแรง เราจะเอาข้าวลงก่อน เราจั่งสิมาปั้นลูกชิ้นลงเนาะ เพราะว่าสาเหตุหยัง คันเราสิปั้นลูกชิ้นลงเลยหั้น เรื่องนัวมันก็นัวเนาะทุกคนเนาะน้ำ แต่ว่าลูกชิ้นน่ะมันสิผุมันสิแตกเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าน้องบีก็เคยเฮ็ดผ่านมา มีประสบการณ์ผ่านมาแล้ว ก็เลยบ่อยากให้มันมีประสบการณ์ซ้ำรอยอีกเนาะ ก็เลยสิบ่เฮ็ดคือเก่าเนาะ ก็สิเอาข้าวลงก่อน จั่งสิเอา จั่งสิปั้นลูกชิ้นลงเนาะทุกคนเนาะ เอาข้าวจ้าวหั้นนะ ข้าวลงเด้อทุกคนเด้อ เอาล้างแล้วข้าวล้างข้าวมาได้ถึงเอาลง ล้างข้าวเก็บกากออกไปแล้ว เอาลงเลยลืมคนได้เห็นเลยเดี๋ยวมันติดสูตรไทยสูตรมันเด้อ หมูเขาเปื่อยเนาะ เขาก็เลยเอาลงเลย คนเด้อคนเด้ออย่าไปติดเนาะ เอาเอาลงทางมักเนาะทุกคน บ่ได้มักน้ำหลายก็เอาลงน้อย บ่ได้มักน้ำน้อยก็เอาลงหลายๆเนาะ ปรุงตามใจเนาะทุกคน ว่าเราปรุงซี้นหมูแล้วเราจะบ่ได้ปรุงน้อยเนาะ เราถ้าซีมว่าเป็นไงเราจะเอาลงอีกเนาะ ก็ถึงปรุงยังบ่ซีเนาะ คันเอาลงเราย้านคนไปคนไปแล้วย้านเพิ่นแตกนะ ก็เลยว่าให้เขามันฟูหน่อยหนึ่งเราจั่งสิเอาลงลูกชิ้น มันก็เปียกสมันทอดเนาะมื้อนี้เนาะ อืม พอพอกำลังสิปั้นลูกชิ้นลงเนาะ ลูกชิ้น พอเราอันนั้นเลือกแล้วเราอันนั้นเรียบร้อยแล้วเนาะทุกคน เอาสิปั้นลง ปั้นลงปั้นลงค่อยๆคนเด้อ ปั้นหน่อย เอาเฮ็ดกินเองเนาะ ปั้นน้อยปั้นใหญ่ก็บ่เป็นหยังเนาะ เราบ่ได้ขาย บ่ต้องพิถีพิถันก็ได้เนาะทุกคน ใส่มันทาใส่ผักเทียมนำเด้อ แล้วก็ใส่อันอันนั้นนำ ใส่พริกไทยเนาะทุกคน เปิดเนาะ มันสิหลาย ก่อน ค่อยๆคนเด้อทุกคนเด้อ นี่เอาเสียงเขา นี่ลูกศิษย์ตัวหักวันจะได้ นี่ลูกศิษย์ตัวหักวันลง มักจะได้เลยสองคนคนเราอ่าเราอายเนาะคนมักลูกศิษย์ เขาก็เริ่มคนละสิบเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันทางตามทางเรามาปรุงเลยทุกคนเนาะกินกันทุกคนเนาะไปเจอกันตอนนั้นเลยเอาแล้วทุกคนทำกันสิปรุงแล้วเราไปตามกันมามามาเบิ่งกันตา เลย อายกินหอยใหญ่ ลูกศิษย์คอยกันฮะ อืม ร้านร้าน ให้ไปลูกศิษย์ห้า ได้ สี่ลาย เอาเห็ดน้ำลายตัวมันไข่นะทุกคน นี่หน้าตากับเปียกเอา มีของดีเด้อ ติดระเบิดไปคุณ ใช่ไปเลยสั่งไป ใส่ตาไปสั่งเป็ดเอามาปรุงเอาเองเนาะ อ่ะเดี๋ยวนะ ทุกคนหักบริษัทผักหอมดอก อ่ะหมักพริก ใส่หมักเผ็ดมาที่มากินที่ดินเยี่ยมฮะบอ นี่ก็สิขอตัวลากินไปก่อนเนาะทุกคนเนาะก็อย่าลืมฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะอย่าข้ามโฆษณาน้องบีเด้อบ๊ายบาย